เออรถเจ้าอันนี้นะ
คือสีงามใช่ไหม โอ้จวดจ้านเลยไหมเร็วกว่าคูโบต้าอีกเว้ย ตอนนี้อยู่กับสมแบ้ครับผม อ่า เจ้าของรถก็คือ ไม่ใช่อื่นใช่ไกลครับเอาที่เสกสเตชันครับผม
สบายดีพี่น้องป้องปาย
รถมันเป็นอย่างนี้หมอ
ปลาเกี่ยวหล่นหายครับ
โอ้ ซ่อมหน้างานเลย
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
โอ้อุปกรณ์ครบ
อุปกรณ์ครบครับ
ในรถนี่ครบเลยครับทั้งเครื่องปั่นไฟปั๊มลม อ่า ตู้เชื่อมโอ้ครบเลย
ไปเกี่ยวข้าวมันหล่นในน้ำไหมหล่นหายหาไม่เจอ
เออ
แต่ว่าซื้อมาแล้วล่ะอะไรซื้อมาแล้วแต่ว่าอันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ
อืมใส่ปัญหาซะก่อน
ให้มันพ้นวันนี้ไปก่อนเพราะไม่เสียเวลาเขาแก้ไขตอนกลางคืน
อ่า โอ้ ทีมงานก็สุดยอดจริงๆเลย
มาตรฐานครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม
ที่หน้าบอกสองเศร้าพี่น้อง
<laughs> ซ่อมเองเลยพี่น้องเอ๋ย รถเกี่ยวข้าวของเอาที่เสกสเตชันนี่แหละครับนี่ เมื่อกี้จอดเติมน้ำมันแล้วก็ ซ่อมตัวนี้ด้วย
จอดพักกินข้าวพอดี
อ๋อคนงานก็ โอ้ สุดยอดครับผม
แง้มแง้มมันแง้มมันพอดี นกกระตือมาแบบที่นี่ที่เราเลยพอดีเดียว
อ๋อ
แง้มยึดแง้มยึด โอเคไปกัน โอเคมาครับเนี่ย เอารถซ้ำที่ไหน
อ่าก็ กำลังซ่อมเลยครับผม เกิดปัญหาปัญหาหน้างานเลยแต่ก็ยังดีที่ ซ่อมเองซ่อมเองแก้ปัญหาก่อน ก็
ชีวิตรถเกี่ยว
อ่า
สนุกสนาน
สนุก
อ่าถ้าเขากันไปกับความลำบากนะพี่น้องนะ
<laughs> รสชาติชีวิตพี่น้องเอ๋ย
ครับ
มีทุกรูปแบบ
เพราะพวกเราชอบลำบากพี่น้องนะ
เออ
มีที่แล้วเขาลดละของสองสามล้านมาขับไปทุ่งนาพี่น้อง แทนที่จะซื้อเบนซ์ขับใช่ไหม
เออ
เอ้ยซื้อรถเกี่ยวข้าวที่ทุ่งนาพี่น้องเลยนะ
โอ้รถเบนซ์มันหาเงินบ่ได้เด้
แอนความเจ้าครับพี่น้องครับ
<laughs> สู้แบบนี้หาเงินได้นี่โอ้
หาเงินได้แต่ว่าขับไป
อ่า
ไม่ได้ขับไปเข้าห้างสักวันอยู่
ฮะ
ขับไปเที่ยวห้างสักวันอยู่
ได้ได้บ่
เขาใส่เขาอ่ะ ขับไปรถเป็นสันไหม
<laughs> โอ้เอาเอาลองดูนะเขาจะมาถ่ายคลิปเด้อ
เออ รถผมไปสามล้านเนี่ยจะเข้ารถเป็นสันได้ไหมเนี่ย
เออ อ่า อ่าเดี๋ยวให้ให้เดี๋ยวเอาที่เสกเป็นคนขับ
เออลองเนาะลองเนาะจะเป็นยังไงไม่รู้นะ
เออเดี๋ยวเขาจะเป็นคนถ่ายเอา
ผมว่าเขาไล่แต่เพื่อนแต่แต่เราเพื่อนแล้ว
เออออกตั้งแต่ปากซอยแล้วดิ
เออ
<laughs> โอ
วันนี้ส้ม้แบ้มาเยี่ยมมายามอีกแล้วพี่น้องนะ
ครับผมแวะ
เราไปทำธุระไหนนะ
จะไป
สุรินทร์เหรอ
สุรินทร์สุรินทร์
ไปสุรินทร์ไปกินสุราล่ะ
อ่า ยังไม่ถึงสุรินทร์ก็กินก่อนแล้วนี่
กินแล้วเจจี้
กินแล้ว เออกินตั้งแต่อยู่บ้านอดิเศกแล้ว พอดีครับอดิเศกแวะมา มารับเนี่ยมาดูรถเกี่ยวหน่อย มาดูก็ไปเจอนี่ครับผมโอ้ สุดยอดเลยแก้ปัญหาแบบ เฉพาะหน้าเลยไม่ต้องจ้างช่างเลย ลูกทีมก็สุดยอดเลยครับผม ทั้งรถเกี่ยวนี่ก็ของเอาที่เสกครับเนี่ยรถ ขนข้าวนี่ก็ของเอาที่เสกอีกนะครับผมเนาะ โอ้โหเงินทองจะเอาไปไว้ไหน
ใช่ครับพี่น้อง
เมียก็สามคนสี่คน
นั่นแหละมีอะไรขายเยอะไง
อืม <laughs> ต้องหาเงินเยอะๆเมียสามสี่คน
นั่นแหละที่ตกปีแล้วนะปีที่แล้วตกว่าขนาดนั้น
ตกคันนั้นเลย
ใช่เหรอนี่ใช่เหรอ
มันบ่ได้ตกรถเกี่ยวมันบ่
อันนี้ละนี่
ตกคันนี่เออบ่แดงกันโอ้ยคุยบ่แดงเว้ยโอ้ยไงมองก่อน
เออ
อ๋อ ปีที่แล้วคือตกรถคันนี้ครับผมเอาที่เสกสเตชันเนี่ย ที่เจ็บขานะครับผม โอ้มีการเจียด้วย โอ้ทีมงานนี้สุดยอดครับสุดยอดเลย มีครบหมดครับนี่ทั้งเครื่องปั่นไฟปั๊มลมอ่า เสียตรงไหนสตาร์ทเครื่องปั่นไฟซ่อมตรงนั้นเลยพี่น้อง โอ้ นี่ก็รถ ไม่ใช่ของกัปตันดัมซิ่งเลยของเอาที่เสกสเตชันนี่แหละ รถนวดข้าว บ้ามันสิตก มันสิตกคือตัว ดูครับจะให้เราขึ้นรถ เว้ย เอาครับซ่อมครับซ่อม ก็เกี่ยวข้าว เนี่ยจะลงไปเกี่ยวแปลงข้างหน้านี่ครับเนี่ย จะลงไปเกี่ยวแปลงข้างหน้านี่แหละ แต่พอดีรถมันเกิดปัญหาครับผมตัวเกี่ยวมัน อาจจะตอนที่เสกบอกว่ามันหล่นหาย หล่นหายอยู่กลางทุ่งนาเลยหาไม่เจอ ก็เลยเอาเหล็กมาเชื่อมอ่าดัดแปลงไว้ซะก่อน ก็ยังเหลือแปลงนี่ครับผมนี่เจ้าของนาก็มารอแล้วเนี่ย เจ้าของนาก็มารอแล้ว ตอนนี้กำลังซ่อมเลยพี่น้องซ่อมเลย รถขนข้าวก็มารอแล้ว รถขนข้าวก็มารอขนข้าวแล้วตอนนี้รถเกี่ยวยังทำงานไม่ได้ ไอ้หนุ่มไวไฟพี่น้องเอ๋ย นะ ตอนนี้กำลังเชื่อมใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว เอาโอเคบ่ อ่าเจแต่งงานสักนิดนึง อ่าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ หลังจากที่ซ่อมมาประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆแม่นบ่
โอ้เป็นรถโพด เออ
<laughs> ว้ายก็ต้องว่าเลือดรัวร่างกายใช่ไหมเนาะ
ชั่วโมงกว่าๆก็ได้งานในการเดี๋ยวเราซ่อมรถเนาะ
เออ แม่นบ่ โอ้ยเกือบว่า
สิบนาทีก็พอแล้ว
เอาสิบนาทีบ่
เออ
หลังจากที่เราซ่อมไปสิบนาทีครับผม ลุยงานต่อแล้วพี่น้อง คนขับอยู่ไสไปนอนหลับอยู่เจได้นี่
ครับกำลังข้าวโอเวนคนขับกินข้าวแล้วเออ
โอ้ บ้า
กำลังเก็บของ
อ่า
เดี๋ยวใส่แบตก่อนใช่ไหม
โอ้ เอาครับพี่น้องครับ
น้ำมันก็เต็มถังแล้วแล้วก็
อ่า
เปล่าเดียวไป
พร้อมเลยทีนี้น้ำมันเต็มถังซ่อมเรียบร้อยโอ้ทีมงานนี่จ้างวันเท่าไหร่นี่เฮ้ยสุดยอดใช่ไหม
เหล้าขาวสองขวดครับ
แล้วข่าวสองขวดบ่
งานมอมมือเลย
ปาดแม่ คือสิมาเกลาใช่ไหม
ว่ามักได้อาบเลยเรา
แม่นบ่
อ่า
โอ้โธ่ โพดโพเด้อ
เอาที่เราบอกสองเศร้าเนาะ
อ๋อซ่อมแล้ว รอครับรอรอดู ว่าจะเป็นยังไง คันนี้มันบ่ที่ตกปีกายนี่เนาะ
แม่นเนี่ย
ตกยังไงเอาสาธิต
นั่นน่ะขึ้นไปนั่นแหละกำลังขึ้นไปนั่นแหละขึ้นไปขึ้นไป
อ่า อ่า
ขึ้นไปปั๊บขึ้นไปปั๊บก้าวนี่แหละครับพี่น้องครับตุ๊ดปุ๊บเลยครับเมียนครับผม
ตีละกาบ่ อ๋อตีละกา
อาจารย์เอ้าตุ๊ดปุ๊บให้ดูหน่อยครับ
เอาตีละกาม้วนหลังหน่อยบ่
เออนั่นแหละครับตกตรงนั้นแหละ
อ๋อ
มันลื่นครับ
มันลื่นเนาะ
ตอนสอบมันมีน้ำค้าง เราใส่รองเท้าแตะลื่นเลย
อ๋อ
น้ำค้างรองเท้าแตะโอ้ปกติ
อ๋อ ขาขาเราอ่อน เพราะว่าเมื่อคืนน่าจะไปคาราโอเกะมา
น่าจะอ่อน แม่นบอกเลย
<laughs> ขาอ่อนล้าครับเพราะว่าไปคาราโอเกะมาเอาไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับผม โอ้ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง ดูครับ ไอ้หนุ่มไวไฟพี่น้องเอ๋ย
แย่จัง แย่ เกิดแย่มาตาย
เอา
ยังงาม โอ้โห หนึ่งสองเลย บอบอบอ แต่ยังนี่น่ะจะหัวหน้าผมใช่ใช่ใช่แล้วก็ พองานที่บ่มีเขานั่นล่ะงานที่เราที่สอง
แค่นี้นะ
งานเป็นเรา
เอาครับลุยแล้วครับผมลุยแล้วตอนนี้ อ่า ซ่อมเสร็จก็ลุยเลยครับผม โอ้ยมันก็มันสิบจมบ่ให้หมอมันสิบจมเนาะ โอ้คัดหน้านะคาดเลยพี่น้องเอ๋ย มันรถใหญ่รถใหญ่
ไอ้แม่นี่กินเขา
ไปเขาไม่ได้บ้านก่อน
เอา
เขาไม่ถึงของอ่ะ
ไป นี่แหละครับผมทีมงานเอาทิเสก เหตุผลที่ไม่ได้ไปทำคลิปที่ไหนก็ ธุรกิจแกเยอะครับผมไม่ว่าจะขายของออนไลน์น้องรถเกี่ยวอีก แล้วก็เป็นเจ้าของร้านอาบอบนวดที่รัชดาอีก
ครับผม
อืม ไม่รู้จะ เอาเวลาไหนไปทำคลิปครับช่วงนี้ เฝ้าแต่รถเกี่ยวทั้งวัน โอ้โหสุดยอดพี่น้องเอ๋ย
เราก็ไม่ได้ไปไหนครับเฝ้ารถนี่แหละ
เข้ารถเนาะ เออ
เช้ายันดึกพี่น้องเลย
นอนเดี๋ยว
นอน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 ทุ่งเหมือนกัน
นอนทุ่งเลยบ่ไม่ได้เข้าบ้านเลยบ่
เออ นานๆทีเข้าทีนึง
โอ
ถ้าวันไหน้เข้าใกล้บ้านเราเข้าบ้านแต่วันนี้นอนทุ่ง
โอ
เพราะมันมันห่างบ้านเรามันสองกิโล
้ เออ
ให้เขาเข้านอนไม่นานเลย เขาบอกแถวนี้ผีเยอะเลย
โอ้ เห็นบ่ ตรงนี้มีผีด้วย
เยอะอ่ะ
ผีอะไร
ผีไปหัวพี่น้องครับ
ผีบายหัว
เออ
<laughs> ผีอะไรจะมาบายหัวกัน
ผมก็ผีไปหัว
โอ้ โอ้ยพี่น้องเลย ไปก็ได้เนาะ
โอ้ยแปลกตรงไหน
เออแปลกตัวนั้นแหละ
โอ้
เอาครับลุยงานต่อแล้ว รถเอาที่เสกสเตชันครับผมโอ้ โอ้สุดยอดสีหวานเย็นแท้เนาะ
เออก็หวานเย็นนะ
คือสีงามใช่ไหม โอ้จวดจ้านเลยไหมเร็วกว่าคูโบต้าอีกเว้ย
ไม่ไม่มีปัญหาแล้วแหละโอเคแล้วแหละ
อ่าโอเคแล้วเนาะหมอเนาะ
โอ้ทำมันอย่างง่ายเลย
ฮะ
ทำมันกำลังเกี่ยวลงมา
โอ้อยู่หุ่นเนาะ
เออเดี๋ยวเขาต่อไปชมกันคน
รถเกี่ยวเยอะครับปีนี้เอาที่เสกบอกว่ารถเกี่ยวเยอะมากๆเลยปีนี้ อ่ามารวมกันอยู่แถวร้อยเอ็ดนิด เมื่อก่อนเกี่ยวตอนนี้โอ้ยข้าวยังเหลือเยอะตอนนี้โอ้ข้าวเหลือนิดเดียวเพราะรถมาเยอะ อ่ารถมาหลายๆคันแย่งงานกัน
แล้วเย็นนี้จะพากินหนู
กินหนูบอก
อืมเอาหนูไหม
หนูไหนเอาอยู่
เอาหนูใช่ไหม
เออเอาอยู่
เอาหนูนะ
<laughs>
มีอยู่สองตัวสามตัวเมื่อกี้ชนลงลงเมสเปียอยู่นะ
เออ บ่ เออได้ยินข่าวว่ามี มีคนตามเรามาด้วยนี่
โอ้ได้
อืม
ยังไงไม่รู้หลงมาไงไม่รู้นะ
เออหลงมายังไงไม่รู้เนาะ
แล้วคอยดูว่าเป็นใครพี่น้อง
เออ มาลุ้นๆกันพี่น้อง
เห็นบอกว่าเอาหนูมาสั่นเป้ามาเลย
โอ้ที่มานี่เพราะจะมาได้ยินว่าเอาหนูนี่บุตรนี่
เออเอาหนูมาเอาหนูมาสั่นเป้าไง
โอ้โหตายตายตายทิ้งลูกทิ้งเมียมาเลย
เออเดี๋ยวคอยดูนะเป็นใครนะ
เออครับผมไม่ธรรมดา
บอกเลยไม่ธรรมดาท่านนี้
เออ ท่านนี้ท่านแรกเลยท่านนี้
มาแบบ ไม่ได้คุยกันไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะ
เออ
โทรมาเอ้า
ถึงไหนแล้วบ่
ก็เลยบอกว่าส้มแบ้กำลังมาหาว่ะ
เออ
แกก็มาเลยครับนี่
เออ
โอ้แกใช้ได้เลยใจใจใจใหญ่กว่าตัง
เออ อ่า
รถได้ขับได้สี่สิบแกก็ยังมาอยู่เลย
เออ รถ
อ๋อตั้งแต่เที่ยงเลยบ่ายสี่โมงไม่ถึงเลย
เออ โอ้ยสองทุ่มถึงหมดเนาะพี่น้องเลยเนาะพอยีข้านถาเราเด้
ไปไปรอแกอยู่บ้านไป
เออไปไปไปโอเคครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เลยฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราทั้งสองเลยเด้อ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม